วันนี้ ผมมีเรื่องราวของ มีเพื่อนเป็นผีม้าบ้อง มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ไอ้แก้วและไอ้ดอนเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสอง มีอาชีพทำไร่ไถนากัน พอตอนเย็นไอ้ดอนจะชวนไอ้แก้ว ไปส่งเที่ยวสาวต่างหมู่บ้าน เพราะคนสมัยก่อนนั้นเขาจะไปจีบสาวกันในเวลาตอนกลางคืนที่บ้านของหญิงสาว เย็นวันนั้นไอ้ดอนก็ชวนไอ้แก้วไปจีบสาวต่างหมู่บ้าน พอเดินไปได้สักระยะหนึ่ง ระหว่างทางไอ้แก้วก็พูดขึ้นว่า ไอ้ดอน มึงไปบ้านของหญิงสาวมึงก่อนเลย เดี๋ยวกูตามไป กูปวดฉี่ว่ะ แล้วกูจะตามไปทีหลัง ไอ้ดอนก็ตอบว่า เออเออเออ รีบหน่อย เดี๋ยวจะค่ำกันพอดี จากนั้นไอ้ดอนก็ไปบ้านของหญิงสาวที่ชอบพอกัน พูดคุยกับหญิงสาวได้สักพัก ไอ้แก้วก็ตามมา พ่อของหญิงสาวเรียกให้ไอ้แก้วขึ้นบ้าน แต่ไอ้แก้วกลับไม่ขึ้นบ้าน ไปนั่งรออยู่ใต้ต้นมะม่วงที่หน้าบ้านอยู่อย่างนั้น จนดึก ไอ้ดอนก็ลงมาและชวนไอ้แก้วกลับบ้าน พอเดินไปครึ่งทาง ไอ้แก้วก็ปวดฉี่ ก็บอกให้ดอนกลับบ้านไปก่อน จากนั้นไอ้แก้วก็เดินหายไป ไอ้แก้วก็ไปส่งไอ้ดอนเที่ยวหาหญิงสาวอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาหลายคืน มีอยู่คืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนหงาย ทั้งสองก็ได้เดินไปยังหมู่บ้านของหญิงสาว ระหว่างทางนั้นไอ้แก้วก็ปวดฉี่ขึ้นมาอีกแล้ว และมันเป็นสถานที่เดิมที่แกปวดทุกครั้ง ไอ้แก้วก็บอกให้ไอ้ดอนไปก่อน มันก็เริ่มแปลกใจว่าไอ้แก้วมันจะปวดฉี่อะไรทุกครั้งและเดินหายไป ไอ้ดอนก็ได้เดินไปยังบ้านของหญิงสาว ไอ้ดอนก็ได้เดินไปยังบ้านของหญิงสาว และได้เล่าเรื่องราวของไอ้แก้วให้พ่อของหญิงสาวฟัง พอพ่อของหญิงสาวฟังเสร็จ ก็บอกว่าไอ้แก้วเพื่อนมึงอ่ะ มันเป็นผีม้าบ้องแน่ๆ ขากลับคืนนี้มึงลองแอบตามไปดูว่ามันหายไปไหน แล้วกูจะเอาไข่ดิบให้มึง พอมันเห็นมึง มันจะไล่ตามฆ่ามึง มึงรีบเอาไข่ดิบโยนไปข้างหลัง แล้วอย่าหันกลับมาดู วิ่งให้ถึงบ้านมึง สักพัก ไอ้แก้วก็มานั่งใต้ต้นมะม่วง แต่คืนนี้กลับมีนกเขาแมวบินมาเกาะบนต้นมะม่วง และส่งเสียงร้องอย่างน่ากลัว พอไอ้ดอนพูดคุยกับพ่อหญิงสาวเสร็จ และได้เอาไข่ดิบเดินลงบ้านแล้วมาหาไอ้แก้ว แล้วได้ชวนกันกลับบ้าน พอมาถึงระหว่างทางที่เดิมของไอ้แก้ว มันก็บอกไอ้ดอนว่า มึงกลับบ้านไปก่อนเถอะ กูปวดฉี่ว่ะ ไอ้ดอนก็บอกไปว่า เออเออ จากนั้นไอ้แก้วก็เดินหายไปยังข้างทาง ไอ้ดอนก็แอบเดินตามไปอย่างเงียบๆ ก็ไปเห็นไอ้แก้วกำลังแคะหัวกะโหลกควายกิน และเลียหัวกะโหลกอยู่ ไอ้ดอนก็ตกใจกลัวมาก กำลังจะหันหลังกลับ เผอิญไอ้ดอนไปเหยียบกับกิ่งไม้ดัง ทำให้ไอ้แก้วรู้ตัว มันจึงกลายร่างมันเป็นคนครึ่งม้า วิ่งไล่ตามไอ้ดอน พอมันวิ่งจะถึงตัว ไอ้ดอนก็เอาไข่ขว้างไปข้างหลัง ผีม้าบ้อง มันก็ตามไปเลียกินไข่จนหมด แล้วมันก็วิ่งไล่ตามอีก ไอ้ดอนก็วิ่งหนีมาจนถึงหน้าหมู่บ้าน แต่แล้วไอ้ดอนมันไปวิ่งสะดุดกับก้อนหิน ทำให้มันหกล้มลง ผีม้าบ้องมันก็ตามมาทัน ผีม้าบ้องไอ้แก้ว มันก็พูดขึ้นว่า มึงไม่น่ามาแอบดูกูเลยไอ้ดอน ไอ้ดอนมันก็ร้องขอชีวิต อย่าฆ่ากูเลย ปล่อยกูไปเถอะ แต่ผีม้าบ้องมันก็เอาเท้าของมันสองข้างยกขึ้น และก็ทืบลงบนหน้าอกของไอ้ดอน จนกระอักเลือดตาย เลือดของไอ้ดอนไหลออกปาก ตายอย่างสยดสยอง ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของมีเพื่อนเป็นผีม้าบ้อง ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ